สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้นะครับผมมาให้ชมบอนสีดาบขุนแผนนะครับผมเนื่องจาก บางท่านนะครับผม อาจจะชอบบอนใบแดงแต่ว่าอาจจะไม่เคยเห็นนะครับบอนสีตัวนี้เนื่องจากเป็นบอนที่ค่อนข้างที่จะหายากนะครับผมเนื่องจาก เมื่อวานนี้นะครับผมมีลูกค้านะครับที่รับไปนะครับผมเพิ่นบ่มีบอนตัวนี้นะครับ และก็ว่าเพิ่งเคยได้ยินนะครับผมชื่อบอนตัวนี้นะครับจริงๆแล้วบอนตัวนี้นะครับมีมานานแล้วนะครับผมทุกท่านเพียงแต่ว่า จะบ่ค่อยมีคนเอามาขายนะครับผมเนื่องจากบอนตัวนี้ค่อนข้างที่จะหายากนะครับลักษณะการสังเกตนะครับผมจะง่ายนะครับผมทุกท่านเพราะใบเพิ่นจะมีความดำนะครับผมเนาะ ดำเข้มสีแดงเม็ดมะขามนั่นเองนะครับผมทุกท่าน เนื่องจากบอนตัวนี้นะครับผมกระดูกก้านใบของเขานะครับ จะมีความชัดนะครับผมเนาะเมื่อแก่ตัวไปแล้วนะครับผมทุกท่านซึ่ง นานๆไปใบเพิ่นจะ เป็นใบยาวนะครับคล้ายๆบอนสีกวนอูนะครับผมซึ่งบอนตัวนี้นะครับผมใต้ใบของเขานะครับผมก็จะเป็นใบเข้มๆแบบนี้นะครับ นี่กระดูกก้านใบเพิ่น ก็จะออกเขียวไปทางดำนะครับผมทุกท่านซึ่ง ตรงจุดนี้นะครับ ตรงที่ต้นแก่ของเขานะครับผมจะเป็นลักษณะแบบนี้แต่ถ้าต้นอ่อนนะครับผมเนาะจะออกลักษณะเขียวๆเข้มๆนะครับ นี่ครับถ้าต้นอ่อนๆของเขานะครับผมที่ยังบ่แก่จัดนะครับจะออกเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับผม ซึ่ง จะมีความแตกต่างกับบอนสีนาคราชพอสมควรนะครับผมเนื่องจาก เนื่องจากบอนสองตัวนี้เป็นบอนคนละสายพันธุ์กันนะครับผมทุกท่าน แต่ว่าพูดถึงความเข้มนะครับพอๆกันนะครับผมถ้าเป็น ต้นที่แก่ๆนะครับผมทุกท่านจะมีความเข้มนะครับผมเดี๋ยวยกมาเปรียบเทียบให้เบิ่งนะครับ นี่ครับมาเปรียบเทียบกับบอนสีนาคราชบอนสีฮองเฮานะครับผมที่ เพิ่นแก่เต็มฟอร์มนะครับผมเห็นบ่ครับฟอร์มใกล้เคียงกันนะครับอันนี้สำหรับท่านใดที่ชอบ ไม้พื้นใบ ยาวๆนะครับผมทุกท่านเป็นใบเรียวยาวคล้ายๆบอนสีกวนอูบอนสีนาคราชต่างๆนะครับผมทุกท่านอันนี้ก็เอามาให้ชมสำหรับท่านที่ชอบเกี่ยวกับบอนสีบอนเก่าบอนเลี้ยงนอกตู้อะไรประมาณนี้นะครับผมทุกท่าน มีความใกล้เคียงกับบอนสีนาคราชนะครับผมเนื่องจาก บอนสีนาคราชนั้นจะแผงมาจากบอนสีฮองเฮาอีกทีนึงนะครับแต่ว่าต้องใช้เวลานานมากกว่านั่นเองนะครับผมท่าน นี่อันนี้ให้ รีวิวให้ชมนะครับเดี๋ยวมาเปรียบเทียบก้านใบให้เบิ่งอีกทีนึงชัดๆนะครับผม นี่ครับก้านใบของเพื่อนนั้นครับผมจะออกเขียวไปทางดำนะครับผมทุกท่านแต่ว่าบ่มีเสียนเด้อครับผมทุกท่าน นี่แต่ว่าบอนสีนาคราชหรือฮองเฮานะครับผม จะออกลายๆนะครับ นี่ชัดเจนนะครับผมอันนี้คือขอเปรียบเทียบนึงนะครับผมเนาะบางทีถ้าเราไปเจอนึกว่าเป็นบอนตัวเดียวกันนะครับจริงๆแล้วจะมีความแตกต่างกันพอสมควรนะครับผมทุกท่านนี่ก้านเพิ่นนะครับผม นี่นาคราชนะครับจะออกไปทาง น้ำตาลชมพูนะครับผมแต่ว่าอันนี้ออกเขียวเข้มนะครับผม นี่ถ้ามองไกลๆนี่คือสีดำเลยนะครับผมทุกท่านนี่อันนี้เป็น เอกลักษณ์ของบอนชนิดนี้นะครับผมทุกท่านเนื่องจาก นานๆที่มีมาแบ่งนะครับผมเพราะว่าเป็นบอนค่อนข้างที่จะทำจำนวนได้น้อยนั่นเองนะครับผมปีนึง ก็ออกมาแบ่งสัก รอบสองรอบนะครับผมทุกท่าน เนื่องจากปีที่แล้วนะครับผมก็เอามาแบ่งอยู่รอบหนึ่งนะครับผมแต่ว่าปีนี้ ฝนตกเร่งๆนะครับผมท่านใบเพิ่นบ่ค่อยงามนะครับพอใบกลับมาสวยมางาม เอ่อก็เอามาแบ่งนะครับผมทุกท่านเนื่องจากเป็นบอนที่ค่อนข้างที่จะหายากนั่นเองนะครับผม ก็เลย นานๆทีนะครับอันนี้ลูกค้าเพิ่นสั่งจองตั้งนานแล้วนะครับผมทุกท่านเป็นเดือนแล้วนะครับผมแต่ขอขอบคุณมากๆนะครับผมเนื่องจากเพิ่นรอนะครับผมทุกท่านแล้วก็ ผมนัด ช่วงต้นๆเดือนนะครับผมติดภารกิจหลายๆอย่างนะครับผมก็เลย ได้มีโอกาสนะครับผมทุกท่าน ได้ส่งมอบนะครับผมก็เลยมารีวิวให้เบิ่งแล้วกันนะครับผมทุกท่านเนื่องจาก ท่านใดที่มีบอนชนิดนี้นะครับผมอยากมาเปรียบเทียบนะครับผมหรือว่า บางทีถ้าเป็นมือใหม่เพิ่นอาจจะยังบ่รู้ชื่อนะครับผมถ้าเห็นคลิปนี้แล้วนะครับผมมาสามารถที่จะดูรายละเอียดนะครับผมหรือว่าเปรียบเทียบ ที่ผมบอกในคลิปได้เลยนะครับ นี่ครับบอนสีถ้าเรามีหลายๆกระถางนะครับผมเนาะเอามาเรียงกัน นี่จะมีความสวยงามนะครับเอาให้ตั้งชิดๆกันหน่อยหรือว่าจะตั้งขยายแบบนี้ก็ได้นะครับผมให้มีช่องไฟนะครับผม ส่วนบอนสีต้นน้อยๆนะครับผม เมื่อวานนี้นะครับมีคนสอบถามมา ปรึกษานะครับผมว่าเลี้ยงยังไงให้ เป็นพุ่มเป็นกอแบบนั้นนะครับผมเนื่องจากเอาจริงๆนะครับผมเนาะผมจะคัดเลือกบอนที่สวยๆนะครับที่ ใบดกๆแล้วนะครับนำไปขายนะครับแต่ แต่ว่าบอนที่กำลังเเลี้ยงให้ได้ฟอร์มนะครับผมท่านก็จะมาตั้งแยกออกไปนั่นเองนะครับผมก็บ่ค่อยเห็นนะครับเนื่องจาก บอนนะครับต้องใช้เวลานานนะครับในการฟื้นตัวนะครับบางที่ กอที่เพิ่งแยกออกมานะครับผมท่านเขาก็มีการพัดใบเป็นธรรมดานะครับผมท่านเราตัดออกเลยนะครับผมนี่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่อันนี้บอนสำหรับ ที่ยังไม่ได้ฟอร์มนะครับผมผมก็จะแยกออกมาฝั่งนี้นะครับก็มี เป็นบางส่วนนะครับผมที่ อาจจะบ่งามนะครับผมเราก็ค่อยๆดูไปนะครับผมแต่ว่าบางท่านอาจจะ ซื้อบอนมาแบบหัวไม่ค่อยใหญ่นะครับผมก็ จะบ่ค่อยเต็มฟอร์มนั่นเองนะครับผมอันนี้ ผมเน้นต้นไซส์แม่พันธุ์นั่นเองนะครับผมก็เลยทำให้บอนนั้นมีความสวยงามและโดดเด่นนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็นำมาให้ชมเบิ่งสำหรับท่านใดที่ชอบบอนสีใบแดงๆนะครับผม จะได้เป็นแนวทางในการเลี้ยงบอนนะครับผมนี่ครับอันนี้ถ้าเป็นบอนจำนวนต้นหลายๆนะครับผมอาจจะใบนะครับบวกเข้มงามแบบนี้นะครับเนื่องจากเขาจะแย่งสารอาหารกันนะครับผมแต่ว่าผมบ่อยากแยกออกหลายๆกอนะครับผมขายยกกอให้ลูกค้าไปอย่างนี้เลยอันนี้บ่ได้แยกกอออกนะครับผมขายให้แบบ เป็นกอเต็มๆแบบนี้เลยนะครับผมเนื่องจากบางท่านก็อยากเอาไปแยกไปขยายเองนั่นเองนะครับผมต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมและกดไลค์เป็นกำลังใจให้นะครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนและมารับชมนะครับ